นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สารนังคาชามีสังขังสารนังคาชามีทุติยามปีพุทธังสารนังคาชามีทุติยามปีธรรมังสารนังคาชามีทุติยามปีสามข้างสารนังคาชามีตาติยามปีพุทธังสารนังค คาชามิตติยัมปิธรมังสารนางคาชามีตติยัมปิสามคาสารนางคาชามี ติปิโสภะขวาระหังสัมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุตตโรปุริสธรรมสาริสัทธิ์เทวมโนสานางพุทโธภะวาติสวะคาโต ขาว่าตาทามโมสันเทติโกากาลิโกเอหิปัสสิกโกโอปานายโกปัจตังเวทิตาโพวิญญูหิตสุปฏิปันโนภ้ขาวโ่าตวสาวกสังโฆออชุปติปันโนภ้ขาวโ่าตสา สาวกสังโฆญาญาปฏิป ah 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 ันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะตสาวกสังโฆยาทิตทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถุริสปูคาลาเอสาภะคะวะตสาวก กสสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยอานินายโยอันชลี่ยกาลนิโยอนุตรังปุญญาคิตังโรกาสาติีาหุงสหาสั มาพินิยมิตาสาวุธานตังเรีเมฆาลัลางอุทิตาควรัสเสนามารังธานาทิธรรมมวิทินาชิตตวามุเนนทัวตันเตชะสาภาวตุเตชะยมังขะลานิมาราติเรกามาพิโยชิตาสาภาระ ติงโขรัปปานาระวะกระมะขามาทาทายา้ังคันติสุทันตวิธินาชิตตวามุเนทวตันเตชะาสภาวตุเตชัยยังขาลานินาราขิริงขาชาวรังอติมาต,ตาภูตังทาวาคิจาก มัสสนิวัสสุธารุนานตังเมตตมุูเสกวิทินาชิตาวาโมนีทวตนเตชะสาวาวุเตชยมังขลานิโอเคีตคาคัมติหาทสุุธารุนานตังทาวันติโยชนปะทางภูริมาลาวันต ตังเิเทพิสังคาตามโนชิตตวามุเนธัวตันเตชะสาภาวตุเตชยามัคาลานิกาตาวานากาธรมุทารังิวะคาพิเนยยจินจายะทัวทวจนังชัยกายามมาเชสันเตนโสมวิทิน ชิตตว,วามุเนนโทตันเตชะสาภาวตุเตชะยามงคลานิสาสจังวิหายามติสาสจ,จักกวาทะเกตุงวาทาพิรูปิตตามาังอติอันทะพวูตังปัญญาปเทีปัชลิตตวชิตตว,วามุเนนโทตัน เตยชาสาภาวตุเตยชัยยมังคลานินันทัวปานันทพุทธะคังวิพุทธังมาเหีทิงปูเตนาเทระพุทธคนะธรรมะปยันตัวอีททัวปเทสสวิทินาชิตตวามุเนนัวตันเตยชาสาภาวตุเตยชัยยาม ขังาลานิทูขาหเทียทิปุชเคนาสุธา,าหาทางพรามังวิสุทธิชุติเมียทิภกาพิธานังยานาคาเทนาวิทินาชิตาวามนเนทวตทันเตชะสาภา,าวะตุเตชัยามังขาลานิเอตาปิพุทธะ ยมังคละอาทะคาทาโยวาจนโนทินาทินเนียสารเตียมตันเทหิตวานานียกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอาิขเมยยนโรสสปัญโย รุนโกนาโทหิตายสาะปานินังปุเรตาวาปารมีสาะปาตสามโพวทิมวตมังเอเตนะสาจาวาเชนะหวตุเตชยมังคะลังชยันโตัวโพธิยาโมเรสา या ทิวาทโนเอวังตะวังเวชโยโหหิชยาสุชยามังคะเลอัปปาราชิตปัลลังเกสีเสปะทวิโปคะเระอภิเศเกสาภาพุทานังอาคาปาโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคะลัง สุปาพาตังสุหทติตังสุขโนสุโมโหตัวจะสุยิทังพระมจาริสุปทา,าขีนังกายกรรมัง ปาจากรรม,มังปทาขีนังปทาขีนังมโนกรรม,มังปเนียเทยเตปทาขีนาปทาขีนานิกตะวานลพันตาเทปทาธาขีเน ภาวะตุสาภามังคลังราคันตุสาภาเดวตาสาภาพุทธานุภาเวนะสะท่าสดเทภาวันตุเตภาวะตุสาภามังคลังราคันตุสาภาเดวตาสาภาธรรมานุภาเวนะสะทโาสด เทาวันตุเตทาวตุสาภพมัณคงรักขันตุสาพเทวตาสาภาสังคานุภาเวนสสัสธาโสทิาวันตุเต